อย่าเครียดอย่าเครียด relax
สวยมาก
เออ
Hey now, stay to now. I say a little bit for you. Forever, forever, you save my heart and I will love you forever and ever. We never part of how I love you. Together, together, that's how it must be to live without you would only be heartbreak for me. I remember
ปล่อยออกมา
โอ้ยเมา
I just take time
อย่าหลังค่อม
break time, break time. I say a little bit for you. Forever,
แตงไทยขึ้นหน้าลูก
you save my heart
แตงไทยขึ้นหน้า
Together, together, it's how it must be to live without you would only be heartbreak for me.
จบให้เด็ดขาด อ่ะ ได้เวลา
ลำบากตรงส้นสูง
ได้เวลาเจาะ
เจ๊สวยนะ ถ้าถ้าเต้นอะไรสวยหมดเลย แต่ว่าลายบางอันไม่เท่ากัน
ลายยังไม่เท่ากัน
ยีนะไอไอ
รู้สึกยังไงฟังดูพอยัง
ยังยังยังไม่ชอบ
ยังเฉย
ใช่ ยังรู้สึกว่า Wannabe ดีกว่าอยู่
เฉยอ่ะ
เฉยอะเฉยอะ
แต่ดีนะ แต่ยังไม่ชอบเท่าที่ควร
อ่ะให้ให้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่งได้ไหม
ๆได้
อันนี้คืออันนี้คือธรรมดานะคือปกติที่เป็น แต่อันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบทำอ่ะดูอ่ะ
เอาอะไรนั่นแหละเอาอะไรนั่นแหละเอาไปเขาทำให้เรา
เดี๋ยวทำให้ดู ว่าสิ่งเราไม่ชอบคืออะไร
สิ่งที่ไม่ชอบนี่แหละ
อะไรคือสิ่งที่ไม่ชอบทำ
สิ่งที่ไม่ชอบนี่แหละ
เราไม่ชอบ over acting เรารู้สึกมัน
ขอกัน
อ๋อ
ไม่ใช่ใช่
มันคือการ acting นั่นเอง
สำหรับเรา เข้าใจเข้าใจ
บทบาทบทบาท
ครับ
ขอ feel นะคะขอ
ขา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 ขวาไฟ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 กันไฟกัน
feel นะคะเบล ไฟ feel นะคะ ตาค่ะ สวยค่ะ สวย
สวยค่ะ
ให้มันเต็มหน่อย คนหนึ่งต้องมีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เบา
I say a little bit for you. The moment I wake up, before I put on my makeup, makeup, I say a little bit for you. Make up me now and now. I want you to stay to now. I say a little bit for you.
Forever, forever, you stay in my heart and I will love you forever and ever. We'll never be part of how I love you. Together, together, it's hard for me to live without you. Would only be heartbreak for me.
ผู้หญิงสวย
Together, together, this time must be to live without you would only be heartbreak for me.
ชอบอันนี้
รู้สึกว่า overact อะ
ไม่รู้สึกว่า overact รู้สึกว่ารู้สึกว่า
ปกติ
ปกติน้อยไปด้วยสำหรับเต้ย
วะ วะ ธรรมดามากเลยกระดูกลั่นแล้วเนี่ย
ชอบอันนี้ ชอบไม่อย่าไปคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ชอบ เพราะว่ามันเป็นโจทย์ น้องก็ไม่ชอบจะเป็นม้าเหล็กเหมือนกัน
อธิบายนิดนึงว่า over act คือสำหรับพี่คือ ด้วยความที่ อยู่ตรงนี้มานานพอ over act เยอะๆพอเรา over act พอเราเคยมีประสบการณ์ทำอย่างหนึ่งเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าการ over act คือเราโดนด่านึกออกปะเราหลบมาตลอดหลบเลี่ยงการทำแบบ
อันนี้คือไม่ไม่ overact
ทำแบบทำแบบอะไรที่มันแบบเกินความรู้สึกเราเลย
หมายถึง overact ในการ acting ในการแสดง
ใช่แบบ มันมันคือคือ
หรือเปล่า
มัน
มันรู้สึกแบบการเล่นโฆษณาคือ over act อย่างเงี้ย
มันอาจจะ over
แต่แบบว่าการการแบบการที่เราแบบอยากจะสื่ออะไรที่เป็นธรรมชาตินั่นเชื่อว่ามันคือ
อันเนี้ย
over act แล้วเอ้ยไม่หมายถึงว่าถ้าแบบมันไม่เป็นธรรมชาติคือ
อันเนี้ยเจ
over act อะไรเงี้ย
อันนี้คือการแสดงบนเวทีมันควรจะต้อง overact เพื่อให้คนดูเห็น
อันเนี้ยคือ มันอาจจะ overact กว่าที่เจเป็นอยู่อะแต่คือมันพอดี
อ่า มันพอดีสำหรับเพลงนี
สำหรับเพลงนี้ ้ ซึ่งถ้าให้น้องเป็นเป็นตัวเองในเพลงม้าเหล็ก น้องก็จะม้าเหล็กไม่ได้ เพลงนี้มันต้องอย่างนี้
อืม
แล้วสวยแล้วแล้วเป็นผู้หญิงสวย
ไม่สวย เพลงสวย ตะกี้คือแค่พอดีนะ
แค่พอดี
มันยังไม่แบบวู้ เฮ้ย ขนลุกอ่ะอย่างเงี้ย มันยังไม่ขนลุก
คนคนเคยเห็นเจ้ในแต่ปางก่อนเคยคนเคยเห็นเจ้ในเพลง
กันไฟ
ดันตรงนี้
อะไรนะ Can't Fight the Moonlight อันนี้ต้องมากกว่า
แหละ
อืม
ให้เขาแบบโห คิดว่าสุดแล้วนันได้อีกเงี้ย
อืม
ถ้าหลังจากเนี้ยเรา
ฉันไม่ต้องเป็นนักล่าฝันเหมือนเป็น commentator
ไม่สุดกว่าแล้วหนูนะ
อ่ะแล้วเบล
พี่เบล พี่เบลเหมือนเท่ารอบแรกปะ หรือ
เยอะ
ใช่ไหม
พี่เบลหน้าเยอะกว่า
หรือว่าเยอะกว่า
พี่ว่าเบลแข็งเบลแบบ เขาเรียกอะไรอะ
แมนอะ
เสน่ห์มันแข็งอะมันดุ
แข็งแรง
มันดุไปหน่อย
ดุไปหน่อยเหรอ
อืม
แต่เมื่อกี้บอกตรงๆว่าแบบดูโฟกัสที่นันส่วนใหญ่เพราะแบบชอบชอบให้เขาเป็นอย่างเงี้ย
เวลาเขาทำแล้วน่ารักนะ
สวย เหมือนน้องอะที่ปกติที่แบบเวลาขึ้นไปน้องก็ต้องแบบแข็งแรงแต่พอลงลงมาน้องก็ยังเป็นตัวน้องอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เป็นเธอหรอ
คือโจทย์อะลูกคือโจทย์ แตงไทยอะ
ซึ่งเจ๊ทำแล้วแบบโอ๊ยฟิน
ปุ๊บไป ปุ๊บไปจะลืมไหม
แตงไทยต้องสติ สองรอบละอันเดียว
ครับ ไป Run the World ก่อนนะ
โอเค
ไปรันดู